สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับแจ็คเชียงดาวนะครับมีโอกาสได้เหรียญนะพี่หน้าเหรียญครูบาผาผ่ารุ่นแรกนะครับนั่งสมาธิเต็มองค์ปี 2517 ด้านหลังยันนะครับเขาเรียกว่าเหรียญรุ่นแรกหลังยันครูบาผาผ่าปี 2517 วันนี้ผมที่มานำเสนอนะครับจะเป็นบล็อกนะพี่นะบล็อกหลังยันพระรุ่นนี้มีอยู่สองพิมพ์นะมีพิมพ์หลังยันกับหลังพระธาตุนะครับผมวันนี้มีโอกาสได้หลังยันมา2เหรียญก็อยากจะมาชี้ตำหนิบอกเคล็ดลับนะครับหากใครมีในมือนะครับผมที่บ้านนะครับ อยากจะรู้ว่าพระท่านแท้หรือว่าเก๊นะครับหรือว่าใครที่กำลังจะเช่าหานะครับเหรียญรุ่นแรกครูบาผาผ่านะครับอยากรู้ว่าเหรียญที่ท่านเช่ามาแท้หรือเก๊นะครับก็ติดตาม ชมคลิปได้เลยนะครับผมอ่ะเราจะมาดูกันนะครับเหรียญนะครับผมเหรียญนี้จะอาจจะสวยหน่อยอ่ะ มันจะได้ชัดเจนนะครับมันจะได้ชัดเจนนะด้านหน้าเหรียญนะครับด้านหน้าเหรียญเนี่ย จะปรากฏนะครับ ครูบาผาผ่านั่งสมาธิเต็มองค์นะครับใบหน้าต้องใบหน้านี้เท่านั้นนะครับไม่ผิดเพี้ยนไปกว่านี้ไม่ตอบไม่ผอมไม่อ้วนนะครับไปกว่าใบหน้านี้นะครับใบหน้านี้เท่านั้นนะครับผมเส้นสายรายละเอียดเส้นจีวรนะครับเส้นวงแขนนะครับ ลึกนะครับผมลึกนะครับเส้นแขนนะครับ มีความคมชัดนะครับผมมีความคมชัดคล้ายกับเราดูภาพ3มิตินะพี่นะเป็นการปั๊มนะครับเหรียญเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงปั๊มนะครับพื้นเหรียญต้องรีบ พื้นเหรียญต้องเรียบตึงนะครับเรียบตึงนะลมดำเนี่ยลมดำต้องได้อายุนะพี่นะต้องได้อายุความเก่านะพี่นะได้อายุความเก่านะครับมีตัวหนังสือนะครับผม ครูบาผาผ่านะครับคมเป็นแท่งนะครับตัวหนังสือเนี่ยต้องคมเป็นแท่งนะครับไม่มีล้มนะพี่นะไม่มีล้มไม่มีรีบไม่มีเบอร์นะครับไม่มีบวมต้องคมชัดเจนแบบนี้นะครับแล้วเขาจะต่อโค้ดนะครับเพื่อกันการปลอมแปลงนะพี่นะต้องเป็นโค้ดนี้เท่านั้นนะครับโค้ดกวนะครับซึ่งย่อมาจากวัดกิติวงศ์นะครับผมด้านขอบข้างเนี่ยจะเป็นเกลียวเชือกจะเป็นเกลียวเชือกคมชัดเจนพื้นเหรียญจะต้องคมนะครับผมพื้นเหรียญจะต้องคมนะครับเวลาเราลงกล้องลงไปนะครับดูนะครับผมเหรียญใบหน้าต้องใบหน้านี้นะฮะเหรียญครูบาผาผ่าลมต้องลมได้อายุแบบนี้นะครับผมนี่โค้ดนะครับจะปรากฏเส้นแตกตรงเหนือโค้ดนิดนึงนะครับผมเส้นแตกนะครับ นี่นะครับผมเส้นแตกนะครับ จะปรากฏทุกเหรียญนะพี่นะจะปรากฏทุกเหรียญนะครับนี่ตัวโค้ดนะครับตัวโค้ดเนี่ยต้องเป็นตัวตอกแบบนี้นะคมชัดเจนแบบนี้นะครับผมถ้าตื้นนะครับถ้าตื้นไม่แท้นะพี่นะถ้าตื้นเนี่ยไม่แท้นะครับอันนี้จะเป็นเส้นแตกนะพี่นะตรงปลายโค้ดนะพี่นะ ตรงปลายโค้ดเนี่ยจะปรากฏทุกเหรียญนะครับตัวหนังสือต้องคมเป็นแท่งแบบนี้เท่านั้นนะครับผมพื้นเหรียญเรียบตึงนะครับไม่บวมไม่มีผดนะพี่นะอันนี้นะครับเขาจะแบ่งบล็อกนะพี่นะมีบล็อกขอเบ็ดกับไม่มีขอเบ็ดบล็อกขอเบ็ดเนี่ยพื้นที่เล่นเป็นนิยมนะครับราคาเช่าหาจะแพงกว่าบล็อกธรรมดานะครับผมด้านหลังพี่ด้านหลังจะ เป็นยันนะพี่นะเป็นยันประจำตัวครูบาผาผ่านะครับข้างล่างเขียนว่าอำเภอแม่เสลียงนะครับรุ่น1นะครับวัดผาผ่านะครับขอบเหรียญจะต้องมีปิ้นนะพี่นะขอบเหรียญจะต้องมีปิ้น จะต้องมีปิ้นเหมือนกันทั้งสองเหรียญนะพี่นะเหมือนกันทั้งสองเหรียญนะครับจะต้องมีปิ้นนะครับถ้ามีปิ้นแบบเนี้ยโอกาสแท้สูงแล้วพี่โอกาสแท้สูงแล้วนะครับตัวยันอักขระทุกอย่างคมชัดเหรียญไม่บวมผิวเรียบตึงนะครับลมได้อายุนะหมายถึงลมดำนะเก่าได้อายุนะพี่นะอ่ะ เรามาลงกล้องกันดูนะครับผมเรามาลงกล้องกันดูนะครับดูพี่ดูความคมนะพี่นะตัวอักขระเลขยันเนี่ยไม่มีตื้นเบอร์นะครับผมด้านขอบเนี่ยจะมีรอยสับ จะมีรอยสับเป็นขีดเป็นขีดนะคล้ายกับก้างปลานะพี่นะนี่ คล้ายกับก้างปลานะครับ แล้วขอบปิ้นตรงนี้สำคัญนะครับจะมีเหมือนกันทุกเหรียญนะพี่นะจะมีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับขอบปิ้นตรงนี้นะครับทั้งสองเหรียญนะพี่นะพี่ลองดูนะครับผมเมื่อเรามาเทียบดูนะครับสองเหรียญจะต้องมีนะครับขอบปิ้นตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวตัดครับจุดจ่ายเงินจุดจ่ายตังของเซียนพระเวลาเช่าซื้อนะครับเหรียญครูบาผาผ่านะครับรุ่นแรกนะครับผมรุ่นแรกนะครับเขาดูตรงไหนกันนะครับผมเขาดูตรงไหนกันนะครับ นี่หนึ่งจุดแล้วนะพี่นะ จะมีเส้นฉีกตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับผม ฉีกขาดนะพี่นะใบมีดเนี่ยจะกินมาแค่ครึ่งเดียวนะพี่นะจะกินมาแค่ครึ่งเดียวนอกนั้นจะฉีกขาดไปนะครับอันนี้คือหนึ่งจุดนะครับผมหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะครับผม ว่ามีจุดตำหนิตรงไหนนะครับขอบเนี่ย เกยากนะพี่นะเกไม่ได้นะครับผมหน้าหลังอาจจะถอดไปอาจจะติดบางๆเบอร์นะพี่นะแต่ขอบเนี่ยถอดไม่ได้นะพี่นะขอบตัดเนี่ยถอดเกไม่ได้นะพี่นะตรงนี้ก็สำคัญนะครับผมตรงนี้นะครับด้านซ้ายของเหรียญนะครับผมจะปรากฏนะครับผมรอยฉีกนะพี่นะรอยฉีกทั้งสองเหรียญนะพี่นะรอยฉีกทั้งสองเหรียญนะครับตำหนิชัดเจนนะครับพระรุ่นนี้มีจำนวนมีการสร้างด้วยกันนะครับเนื้อทองแดงเนื้อนวะนะครับเนื้อเงินนะครับเท่าที่เห็นนะครับส่วนเนื้อนวะนะครับพี่ครับเขาจะแยกโค้ดนะพี่นะชัดเจนนะครับผมชัดเจนนะครับเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงเนื้อนวะเนื้อทองแดงจะต่อโค้ดตรงนี้นะพี่นะเวลาแยกนะพี่นะถ้าเนื้อนวะเขาจะต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมจะต่อโค้ดตรงนี้ครับบล็อกหน้าบล็อกเดียวกันทุกอย่างจุดตำหนิตัวตัดอะไรนะครับผมตรงกันหมดนะพี่นะตรงกันหมดไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองแดงนะครับผม เหรียญ หลังพานนะครับน่าจะมีเนื้อจะเป็นเนื้อเงินแต่ถ้าเป็นหลังยันเนี่ยส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอเนื้อเงินนะต้องขออภัยนะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดนะพี่นะ ใครมีนะครับผมยินดีรับเช่านะพี่นะใครมีอยู่ในมืออยากจะปล่อยให้ผมเช่าผมก็ยินดีรับเช่านะครับส่งมาส่งรูปมานะพี่นะ LINE แอดที่ผมลงอยู่นะครับพร้อมเบอร์โทรของผมนะครับช่องที่ติดต่อนะพี่นะ ใครมีอยู่ยินดีรับเช่านะครับผมใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับเหรียญครูบาผาผ่ารุ่นแรกปี2517นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมเจอกันโอกาสหน้าคลิปใหม่นะครับผมวันนี้ขอบพระคุณครับ